Is my own life Channel สวัสดีครับ วันนี้มา พามาชมนะฮะ บริเวณ วัดบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ มาชมวิหารแล้วก็ พระบรมธาตุนะครับในช่วงยามเย็นๆแบบนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็มีกิจกรรมนะครับ มีงาน อัฐมีบูชานะครับ เป็นงานเผาพระพุทธเจ้าจำลองนั่นเองนะครับ ทางวัดก็ได้จัดขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 จนถึงวันที่ 11 นะครับ วันนี้ก็ มาจับภาพยามเย็นๆนะครับ ที่ บริเวณวัดนะครับ ที่กำลังจัดงานกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นงานประจำปีนะครับของพี่น้องชาว อำเภอลับแลนะฮะตำบลทุ่งยั้ง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งนะครับ หอระฆังนะครับ ครับก็เก็บภาพบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ กับแสง ไฟแล้วก็แสงแดดที่กำลังจะหมดไปเนาะนะครับก็สวยงาม เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มองทะลุ วิหารจากประตูไปก็เป็นองค์ หลวงพ่อโตนะครับ พระประธานเท่านะครับ เป็นพระองค์ใหญ่นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหาร นะฮะวัดบรมธาตุทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ นี่ก็กระถางบัวนะฮะหน้าวิหารนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะฮะ ครับก็เข้าวัด ตามประเพณีนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับของ บริเวณวิหารแล้วก็พระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ นำภาพมาฝากกันตรงนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ได้คอยติดตามผลงานของกันและกันนะฮะ ในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ก็สร้างสรรค์กันต่อไปเนาะครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับ นะฮะนี่ก็แอบถ่ายตรงหน้าต่างว่าอย่างนั้น <laughs> นะฮะ ใน ภาพวิดีโอนี้นะครับก็นำมาฝากกัน ประมาณนี้นะครับ 2-3 นาทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ